สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงของการจัดตกแต่งจานนะคะ กับดิฉันนางสาวกัญญมาศ สุขศานติ์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของดิฉันนะคะ ก็จะนำเสนอในส่วนของการทำสเต็กค่ะ สเต็กที่ไม่ใช่สเต็กทั่วไปนะคะ ที่จะแบบมีรสชาติหวานตามที่ว่าคนฝรั่งเขาชอบทานนะคะ หรือว่าในรสชาติทั่วไปที่เราจะได้ชิมได้ทานกันในตามร้านนะคะ ส่วนวันนี้นะคะสเต็กของหนูนะคะ ก็จะเป็นแซลมอนค่ะแต่ในส่วนของรสชาตินั้นนะคะ เราก็จะนำมาเป็น รสชาติของน้ำจิ้มแจ่วของไทยนะคะ ที่มีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟด้วยสลัดที่ไม่ใช่สลัดผักน้ำมายองเนสนะคะ จะเป็นสลัดผักที่ทำ น้ำด้วยน้ำกะทิผสมเกลือแบบที่คนไทยชอบทานกับ ขนมจีนค่ะ เราไปรับชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะในส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเน้นผักล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีการตกแต่งราดนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็จะทำการหมักปลานะคะ ในสูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นการผสมในส่วนของน้ำซอสนะคะ น้ำซอสหวานหรือว่าน้ำปลาหวานของญี่ปุ่นนะคะ จะมีรสชาติออกหวานอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็จะทำการเอาปลานะคะ เข้าไปเจียวกับไฟนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ระหว่างที่รอปลาของเราสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมจัดจานในส่วนของผักแล้วก็สลัดกันเลยค่ะ นะคะ ในส่วนของผักของเรานะคะ จะต้องทำการล้างให้สะอาดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปจัดจานกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ในส่วนของจานก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว และปลาของเรานะคะ ก็ได้สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำปลามาตั้งกันเลยค่ะ แซลมอนสเต็กน้ำจิ้มแจ่วของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ